โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนในผมตอนนี้กับวิวและที่คู
โอสเปนมาเฮลไล่ลาไล่ลาวเล่นเล่นโดดดาวไม่จะเป็นจะโจ๊กเจ้า
อันดาเยี่ยไม่ใช่ละ
น่า
<laughs> นี่แหละครับแล้วก็อยู่กันในเกม Minecraft แล้ววันนี้ก็จะมาเล่นแบบกันกับพี่บอยผมตอนนี้แล้วก็อยู่แบบอะไรครับผมนะ นี่แบบอะไรวะ
หาปุ่มพันษา
เฮ้ยนี่มันโปรเจกต์พี่ขวัญไอ้บ้า
เอาล่ะ
เดี๋ยวก็มาบอกนะเราจะทำไงเนี่ย
No
นะตอนนี้ก็ในแบบ Find Button นะผมซึ่งเป็นแบบที่ เราไม่เคยเล่นหาปุ่มกันเลย
ขี้โม
ใช่ไหมใช่ไหม
ขี้โมขี้โม
โอ้ช่างแม่งเถอะ อันนี้ก็จะเป็น creator นะจะอ่านถูกไหมอ่านให้ฟังหน่อย creator
Creator Creator
เออ creator ดูหน้าคนสร้างไปนะครับเนี่ยโดยเฉพาะสำคัญดูตรงกางเกงมันไว้เนี่ยกางเกงทองอุ้ย
ไม่มันต้องออกเสียงมันต้องออกเสียง อย่าไปเล่น นั่น creator กลายเป็นกระดูกไปแล้ว เอ้าคนสร้างแบบมาอยู่นี่ได้ไงครับ
สวัสดีครับผมคือคนสร้าง map ครับ ไม่ทราบว่าเอ่อโหลด map นี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับผม
เมื่อห้าปีที่แล้วครับ
อะ ไปกันเถอะ <laughs> อันนี้ก็เป็นอะไรอ่ะอ๋อนี่เป็นเพลงนั้นเดี๋ยวเราไปดูอันอื่นกันดีกว่าเนาะ
<laughs> รู้สึกบ้าด้วย
อันนี้เป็นกรด ข้อแรก Play เวอร์ชันล่าสุดข้อที่สอง Play Adventure Mode ข้อที่สาม On เล่นแบบโหมดไอ้นั่นน่ะที่มีพวกอ๋อโหมดปลอดภัย ข้อที่สี่ก็คือปรับ render ไปสิบสอง โอเคปรับ render ไปสิบสองนะครับตรงนี้เป็นสองโอเค
Render setting อะเหรอ
อ่าใช่มองไกลอ่ะ
ตรงไหนวะ Video setting
Option
ต่อ Render setting
Option Video Setting แล้วก็ Render
Option Video setting
ถ้าเป็นภาษาไทยมันก็จะเป็นระยะมองเห็น อันนี้ก็จะเป็น
โอเค
เหมือนแบบแมปนี้มีสิบด่านนะอะไรประมาณนี้ครับโอเค Don't Front อ๋อโอเค
บอกเลยนะ ผมกับพี่ทีเก่งมาก
ก็เขาบอกว่าเราจะมีตัวช่วยในทุกด่านครับคือก็คือจะมีหินทอยช่วยเราโอเคไป เริ่มกันดีกว่า เขาบอกว่าอย่าขยับเมาส์ อย่าขยับเมาส์แล้วก็อย่าขยับอะไรทุกสิ่ง
ปล่อยมา
อ่ะไปด่านแรกก่อนดีกว่าไป
เราต้องไปเลเวลรันเลเวล
นี่ด่านแรกป่าวะเออนะโอเคไป เลเวลที่หนึ่งอ่านไม่ออกอ่าอ่านเป็นป่าแล้วกันอ่าเดี๋ยวมา
เข้าใจ
อ่านหินกันดีกว่า
It's so cool I oh my god
ฉันหนาวมากและฉันปิดประตู อ๋อฉันปิดประตูฉันหนาวมาก
โอ้โหนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่นี่
ฮะไหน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  ฉันหนาวมากฉันปิดประตูข้างในข้างล่างนี่เหรอแล้วกดไงอ่ะ
แกตอแหลเก่งจัง
ไปเล่นตรงนู้นนะ <laughs> โอเคนี่น้องแกะไอ้น้องแกะเจอปุ่มไหม
<laughs> อุ้ยเจอแล้วนี่เจอแล้ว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 
จะไม่เจออย่ามายุ่งกับฉันอ้าวอย่ามายุ่งกับฉันโอ้ไปเถอะ
เอาละ โอเค
เขาบอกว่าหนาวมากแล้วก็อยู่ข้างในบ้านแล้วก็ปิดประตู
นี่นี่นี่ว่ะ
ไหนอ่ะ นี่เอ้ยทำไมปีนได้ด้วยอ่ะ
เออนั่นแหละถึง
What the What the fuck
เออนี่เปล่ามันทำอย่างนี้เปล่ามันทำอย่างนี้เปล่า
ไหน
นี่นี่นี่ เฮ้ย
จบแล้ว เฮ้ยเราอยู่ไหนอ่ะ
จะรู้ไหมล่ะ
เขาบอกว่าหนาวมากแล้วก็ปิดประตูอ่ะ
เราดูสิตรงไหนมีประตู
หรือเขาหมายความว่า
ตรงไหนมีประตู
ให้ปิดประตูเหรอ อ๋อคือความหมายคือฉันหนาวมากคือเราใช่ไหมเราหนาวแล้วให้เราปิดประตู อ้าวปิดแล้วไงต่อ อ้าว แล้วไง แล้วไงวะ
เจอแล้ว
ไหนเอ้าเจอเหรอไหน
Easy
กดไม่ได้ <laughs> เออ ด่านแรกก็จบไปแล้วโอเคไปด่านสองกันดีกว่า เททราย
คำใบ้
โอเค
อยาก good luck at the down อ่านมั่วๆนะ
อยู่ในห้องแล้วมันก็ล็อก เป็นห้องที่ล็อกอะใช่ใช่ป่ะ
ล็อก
อ๋อนี่ไงห้องล่าง เขาบอกว่าอยู่ในห้อง และมันก็ Take and good look and the down room น่าอยู่ในห้องสักที่หนึ่งหรือเปล่า เออ เออ เดี๋ยวผมจะขึ้นซับให้แล้วกันนะครับว่ามันแปลว่าอะไร เออ
ผมไม่ต้องห่วง ไม่
เดี๋ยวขอไป Google แปลภาษาแป๊บ <laughs> เขาบอกเขาบอกว่าดูดีที่ห้องชั้นล่าง
ชั้นล่างโอเค
ชั้นล่างก็ลงไปสิครับ โอเค เราก็โง่ไปอ่านว่าห้องที่ล็อกอยู่ ดูดี แง่ดูดี
นี่ทำไมแกเหมือนแกลงหมดแล้ว
ไม่ลองหนนะ เอ ดูดีที่ห้องชั้นล่างเหรอ
เราก่อน
อุ๊ยตกใจเสียงเปิดแบบใหม่ <laughs> เฮ้ยดูดี
ลองมอง
ดูดีดูดี มันต้องเป็นอยู่ในเชสแบบว่าเปิดเชสดูยังอะ
อ่า
อ๋อดูดีห้องชั้นล่าง
มีสองห้องนะไปดู
มันมีทางซ้ายอีกนี่อ๋อนี่มันชันขึ้นแล้ว เขาหลอกหรือเปล่าวะ
อ๋อเจอละ
ไหน
นี่
เออ เออ
มันมันจะ easy กัน มัน easy เกินไปปะ
easy แต่ปากกาโคตรนายนะโอเคไปกันต่อไป
<laughs>
Home Sweet Home เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
Home Sweet Home เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยผม กลัวเลยนี่
นี่เหรอ
คำใบ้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 บอก
ฮะอะไรมีคำบาทด้วยเหรอ
บายบาย not in the
เขาบอกว่าไม่ได้อยู่ในบ้านอาจจะอยู่อาจสูงในที่เดียว ไม่ได้อยู่ในบ้านอาจอาจสูงในที่เดียว
จะเจอแล้วนะ
ฮะเจอเหรอ
จะเจอคืออยู่ตรงนู้นอะ
ไหน
รู้รู้ปะ ลองกดซูมดู
ใช่รั้วเหรอ
รู้ลองมั่วๆดู
แล้วบอยออกมาได้ไงเนี่ย
ก็ลองกระโดดขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วลองมาดูรอบๆเผื่อมันไม่ได้อยู่
เขาบอกว่าไม่ได้อยู่ในบ้านอาจอยู่สูงที่เดียว
ต้นไม้
เออว่ะนี่ไงสูง ใช่ป่ะเฮ้ย
รู้ พัดได้ หรือเปล่าวะ
แต่ด่านแม่งชื่อโคตร hardcore Home Sweet Home อะ
มันบอก เขาจ่ายไหมเขาไม่ได้จ่าย
<laughs>
<laughs> ถ้าเจอง่าย
นี่ขนาดคำใบ้เรายังโง่ขนาดนี้
<laughs> คำใบ้บอกว่าอยู่ในจุดที่สูง
อยู่จุดที่สูงที่เดียวแต่ไม่ได้อยู่ในบ้าน
หลอกหรอปะ
ไม่ไม่ไม่ เราอาจจะตาถั่วก็ได้เอ้ย เฮ้ยนี่เปล่าวะบอย บอยบอยบอย นี่บนหลังคาบนหลังคา
ลองดู บนหลังคาเราไปดูมาแล้วอาจจะไม่ใช่เพราะอาจจะที่เดียวเรา
เนี่ยมึงรูเนี่ยดำๆเนี่ยนะ
เออเห็นเหมือนกันเลยนั่นแหละไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> จบแล้ว เดี๋ยวขอลองเกมโหมดทุบดูดิ เออ นี่ไงบอยนี่ไงบอยนี่ไง
ฮะ ไหนวะ
<laughs> โอ้โหจบแล้ว
ฮะ
โอ้
ตรงนั้นจริงอ่ะ
เออ
เอ้าแปลว่าเราก็เจอตั้งแต่แรกแล้วดิ
เออ
ที่กูบอกมันจะ easy เอ้า
นี่ไง
เอ้า
โอ้จบแล้วก็ขออนุญาตน้องๆเกมโหมดทุบจริงๆนะพอสงสัย
เอ้าเอาน้องครับ เอ้ยผมมันไม่รู้เพราะมันพี่ผมนะ
Snow World
สนุกคำแรกคือ
เดี๋ยวขอแปลภาษาก่อน
under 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 the trail the trail
เขาบอกว่าใต้ต้นไม้
นี่ผมเล่นแบบนี้ผมนึกนึกถึงอย่างเลยนะ
คิดเลยอะไร
อะไรวะมาเล่นหิมะด้วยกันไหม
เดี๋ยวนั่นมันคนละเพลง
อะไรหรอ
นั่นมัน
หรือเพลงนี้แอนดา
<laughs> เขาบอกอยู่ใต้ต้นไม้
สิ
เราจะโง่เหมือนตาที่แล้วหรือไม่
เฮ้ยเราไม่ แค่ไม่มีสมอง
เฮ้ ด่านสวยนี่ shader ก็สวย คือถ้าไม่ใส่ shader อาจจะเห็น
โอเคเจอละ
ไหน
โคตร easy เลย นี่นี่นี่
อ๋อ ไหนอ่ะ
ใต้ต้นไม้แม่งใต้จริงด้วย
โอ้ย เกลียด เกลียดมึงมาก Nether
อู้หู
เฮ้ยติดอะไรอ่ะ
ชิบหายละ ชิบหายละ
ฮะ
Fire and so sad L L
บอยติด
หลุด คัดสามสองหนึ่งคัด
ค้าง
โอเคนะ
โอเคเมื่อกี้ก็อยู่เกมก็
เอา
crash เฉยเลย
yes
งง โอเคคำใบ้เขาบอกว่า
Fire and so sand
ทราย ทรายไฟและวิญญาณห้าห้าห้า
L L
ทรายไฟแล้วอ้า
ใจเย็น โอ้ยอยู่ตรงนู้นป่ะลองไปหาโซแซนนะเดี๋ยวไปหาสร้าง
อุ้ยเอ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 ้ยโอ้ โอ้ my gosh เขาบอกว่าทรายไฟและวิญญาณ
ไม่ด่านเรามาที่ผม
อ๋อเขาหมายถึงทรายไฟแต่เป็นวิญญาทรายวิญญาณใช่ไหม คือไอ้คำใบ้แต่ละคำเนี่ยผมดูเท่าที่ผมดูนะมันจะกลับคำกันด้วยอย่างเช่นใต้ต้นไม้เนี่ยก็คือ ความจริงมันควรอยู่ใต้ต้นไม้ใช่ไหมแต่มันอยู่ใต้ฐานรากต้นไม้แหละ เออ ก็ประมาณ
บางคำ บางบางตัวเลือกมันก็ไอ้นี่นะตัวเลือกมันเป็นเรื่องจริงนะ
ใช่
เช่นที่บอกว่าอะไรนะอุ้ยเช่นที่บอกว่า ด่านด่านแรกอะ ปิดประตูปุ๊บเจอเลยอะ
เออ อ้า เนี่ยขึ้นมาแล้ว
ไม่บอกว่า Science so sad อะ
ฮึบ เฮ้ยเจอแล้ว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 นี่ไงนี่ไงนี่
ไหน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 อย่าเพิ่ง กูไปดูก่อนคนดูกูจะได้เห็นไหมเนี่ย
<laughs> เอาไม่ทันแล้ว
โถ่เอ้ย
<laughs> มันอยู่ตรงทรายไฟที่มันจุดไฟอ่ะ
เอออันนี้เรื่องไอ้ทางนี้ด่านหกอยู่นี่ด่านหกอยู่นี่
อ๋ออ๋อลืมลืมลืม เฮ้ยต่อ part สองไหมเดี๋ยวเดี๋ยวต่อ
<laughs> โอเคนะ
part สองไหม
แล้วแต่นะ
เออผมว่าต่อ part สองดีกว่านะวันนี้ก็เล่นกันสนุกเต็มที่แล้วเนาะโอเคแล้วไว้ต่อ part สองนะพี่บอยโอเคเนาะ
ตรงไหนวะ
ก็ถ้าใครชอบคลิป
ไม่ ไม่ ไม่ไม่ อะไร
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe พี่ทีแล้วก็พี่บอยด้วยครับผมโอเคแล้วคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
บายอู
We are, we are dreaming in the dark.
้
We are nothing more than dust. Search, but you stay lost.